เรื่องนี้ก็อยากให้เร่งตามตัวเช่นกันนะครับเมื่อแม่ค้าออนไลน์ร้องสื่อเมื่อสามีหนุ่มไรเดอร์ถูกกลุ่มพนักงานขนส่งสินค้ากว่า ยี่สิบ คนรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบครับ นางสาววิลาวันแม่ค้าออนไลน์เล่าว่าเหตุเกิดที่ซอยโกเบตำบลบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการช่วงหกโมงเย็นของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสามีเธอถูกฟันที่ฝ่ามือด้านขวาจนนิ้วก้อยขาดไม่สามารถใช้งานได้และมีเพื่อนสามีอีกสองคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบ ด้านหนุ่มไรเดอร์ที่ถูกแทงเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวก็เลยบอกไปว่าขี่รถให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวชนกันหลังจากนั้นวัยรุ่นก็ขี่รถออกไปสักพักกลับมาพาพวกมาด้วยขี่มอเตอร์ไซค์กันมา ยี่สิบถึงสามสิบ คนแล้วก็มารุมทำร้ายก่อนแยกย้ายหนี เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับครับ